ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ป้าตุ้ยก็สิมาตัดเอาดอกดาวเรืองเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ป้าตุ้ยกระปีก็สิตัดเอาดอกดาวเรืองค่ะ อันไปใส่อันแจกันไหว้พระเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ป้าตุ้ยกระปีก็บ่ได้อันซื้อดอกไม้ก็จั่งซี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮาอยู่ไกลพ่อแม่พี่น้อง บ้านเฮาอยู่ไกลก็ได้อันอาศัยนี่ล่ะ ดอกดาวเรืองนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกดาวเรืองนี่ค่ะ ไว้ถ้าไหว้พระไหว้เจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ได้ไหว้พระไหว้เจ้า อันแทบทุกพระอันล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วังนั้นก็คือดาวเรืองเพิ่นบ่ทันได้เกิดบ่ทันได้นั่นก็บ่ได้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นเกิดหลายเกิดนั่นแล้วก็ได้เอาไปไหว้พระพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะ เฮาก็บ่ต้องได้ไปอันซื้อดอกไม้ให้เสียเงินยุ่งยากเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะบ่ต้องได้ไปเสียเงินยุ่งยากล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาดอกไม้นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง ดอกดาวเรืองนี่ค่ะ ใส่ไอ้นั่นโลดพ่อแม่พี่น้อง ใส่แจกันไหว้พระเลยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะ นี่ค่ะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าตุ้ยกระปีสิอันนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ป้าตุ้ยกระปีกะอันได้เอาแก้วกับน้ำใส่มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะ แก้วกับน้ำใส่มา เพื่อที่อ่ามาปักแจกันพ่อแม่พี่น้อง อืมตัดเสร็จก็เอามาปักแจกันทันทีโลดล่ะพ่อแม่พี่น้อง ตัดเสร็จก็เอามาปักแจกันทันทีเอาไปอันใส่หิ้งพระเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใส่หิ้งพระพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะอืมค่ะ นี่นี่พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ ค่ะ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องได้แล้ว ดอกไม้ใส่หิ้งพระเนาะพ่อแม่พี่น้อง